องค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญา ทะทรงเป็นจอมทัพไทย มิ่งขวัญเหล่าทหาร จงรักภักดีอย่างยืนนาน เพื่อราชวงศ์จักรี ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ใต้ร่มพระบารมี กองทัพไทยสดุดี ถวายพระเกียรติด้วยชีวิน ทะทรงนำความร่มเย็น ความรักให้แผ่นดิน พ่อเดินก้าวไปทั่วทุกทิน พลิกฟื้นเป็นแผ่นดินทอง เจ็ดสิบปีที่พ่อทรงงาน ให้บ้านเมืองของเราเรืองรอง ประชาทั่วโลกแซ่สอง ในหลวงรัชกาลที่เก้า พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ ขอสัญญาจะเป็นคนดีของแผ่นดิน เพื่อประเทศไทยดำรง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเดินหน้าประเทศไทยนะคะสำหรับวันนี้อยู่กับดิฉันชมพูนุชภัทรคจีค่ะเดินหน้าประเทศไทยนะคะจะชวนคุณผู้ชมค่ะมาร่วมกันปราบปรามสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญานะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในปัญหาสำคัญของเศรษฐกิจประเทศไทยค่ะและวันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญค่ะที่เราจะมาร่วมกันทำลายสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์และละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาถือว่าเป็นครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์นะคะเพราะว่าสินค้าทั้งหมดนี้มีจำนวนมากกว่าสามล้านหกแสนชิ้นมูลค่ารวมกันแล้วมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเราไปดูภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
และภาคเอกชนเจ้าของสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญา กระผมขอขอบคุณท่านรองนายกพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ท่านประธานคณะอนุกรรมการการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาเป็นอย่างยิ่ง
ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน เจ้าของลิขสิทธิ์ และสื่อมวลชน ร่วมเป็นสักขีพยาน การบังคับใช้กฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาอย่างจริงจังจะเป็นหลักประกันและผลักดันให้ระบบคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาของไทยเข้มแข็ง เป็นรากฐานของการพัฒนาประเทศด้วย
เราจะมานับถอยหลังพร้อมๆกันนะคะ เรียนเชิญท่านเลย
Fake products are a danger to society, uh, not just in terms of the quality, but also the health. Uh, we urge everyone to buy original. This helps the economy of Thai, uh, of Thailand itself. The Thai government has already been doing uh, a lot uh, in terms of commitment to dealing with counterfeits. Uh, they've, they've shown a, a great deal of uh, firm commitment. Uh, I would say to the Thai government will be keeping up its good work, uh, and H P has always been proud to partner the Thai government uh, in its efforts to deal with counterfeits. Uh, we really couldn't ask for a better uh, partner in the fight against uh, fake products.
เราก็ดีใจนะคะแต่ทีนี้ถ้าทำตลอดไปอ่ะมันจะดีมาก เพราะว่าถ้าทำแล้วหยุดทำแล้วหยุดของมันก็กลับมา เนื่องจากของสินค้าพวกนี้มันกำไรมันเยอะต้นทุนมันต่ำเดี๋ยวนี้เราไม่ห่วงเรื่องในตลาด เพราะว่ารัฐบาลปราบปรามอย่างจริงจัง แต่เราห่วงบนเว็บไซต์มากที่สุด
ภาคเอกชนรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เห็นมาตรการ ของรัฐบาลที่เข้มงวดจริงจังในรอบปีที่ผ่านมา ครับผมว่าไม่ใช่เฉพาะสถานการณ์ทั่วไปแต่การระบาดการละเมิดในทางอินเทอร์เน็ตเอง นะครับหลังๆนี้ ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เอา เอาจริงกวดขัน แล้วก็สามารถ จับกุมยึดสินค้าได้มากมายพอสมควรนะครับมันเป็นสัญญาณที่ดีที่ที่รัฐบาลได้ส่งถึงผู้ที่อยู่ในธุรกิจประเภทนี้นะครับการละเมิดว่าต่อไปนี้เนี่ยพวกท่านเนี่ย ต้องลำบากแล้ว นะครับเราก็คนไทยเริ่มเข้าใจถึงเรื่องสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญามากขึ้นผมว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับ ผมอยากให้กระจายข่าว การทำลายของกลางพิธีในวันนี้นะครับไปทั่วโลกให้เห็นว่าประเทศไทยเราพร้อมแล้วครับที่จะ ร่วมมือ
และตอนนี้นะคะที่
ในการที่จะปราบปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุน ต่างประเทศครับ
คุณผู้ชมคะเราได้เห็นบรรยากาศของการทำลายสินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญากันไปแล้วนะคะแน่นอนค่ะว่านี่จะเป็นหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยและแน่นอนนะคะว่าหัวหอกสำคัญของงานนี้ค่ะนั่นก็คือท่านอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาคุณทศพลทางสบุตรนะคะซึ่งขณะนี้ท่านยืนอยู่กับดิฉันแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านอธิบดีคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะเราได้เห็นการทำลายสินค้าที่ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญากว่าสามล้านหกแสนชิ้นค่ะ
ครับเอออันนี้ก็สืบเนื่องมาจากนโยบายของรัฐบาลโดยโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเออท่านให้ความสำคัญกับการคุ้มครองทรัพย์สินปัญญาเป็นอย่างมากคราวนี้ระบบการคุ้มครองทรัพย์สินปัญญาเนี่ยถ้าไม่มีการบังคับใช้กฎหมายไม่มีการปราบปรามอย่างจริงจังและมีประสิทธิภาพเนี่ยก็จะ ทำให้ระบบการคุ้มครองเนี่ยไม่ไม่ไม่สำเร็จผลนะฮะอันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างที่ทางตำรวจเอ่อทาง ดี เอส ไอ และทางศุลกากรนี่ได้ใช้ความพยายามในการสกัดสินค้าปลอมแล้วก็จับยึดมาได้เป็นจำนวนมากปีนี้นี่เป็นประวัติการส่วนใหญ่จะเป็นของที่นำเข้านะฮะ
ค่ะ
ก็ก็ก็จะได้นำมาทำลายเอ่อ เนื่องจากที่เหตุผลที่เรานำมาทำลายก็ก็เพื่อเพื่อที่ว่าให้แน่ใจว่าของเหล่านี้เนี่ยจะไม่วนกลับมาขายในตลาดอีกนะครับก็ก็เป็นเป็นประเพณีเป็นเอ่อความตกลงระหว่างประเทศที่ค่อนข้างจะกำหนดเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
ว่าว่าเราจะต้องดำเนินการให้กลับมาสู่ช่องทางการพาณิชย์ครับ
ค่ะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยถือว่าเป็นจำนวนที่มากที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยสามล้านกว่าชิ้นตรงนี้
สามล้านกว่าชิ้นครับก็ก็ ที่จริงมีอีกนะฮะอันนี้นี่คือเฉพาะคดีที่ถึงที่สุดแล้ว สองพันหกร้อย คดีซึ่งปีนี้มีการดำเนินคดีถึง เจ็ดพันห้าร้อย คดี
ค่ะ
กว่านะครับเอ่อก็บางส่วนก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลบ้างเอ่อเมื่อเมื่อสิ้นสุดเราจะดำเนินการทุกปีปีนี้เนี่ยเยอะมากเอ่อมีที่เป็นที่น่าสังเกตก็คือว่าของส่วนใหญ่เนี่ยนำเข้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความสบายใจของเราอย่างหนึ่งก็คือการผลิตในประเทศเนี่ยสินค้าปลอมในประเทศเนี่ยอาจจะมีการผลิตน้อยลงละเพราะส่วนใหญ่เป็นการนำเข้าก็ก็กรมศุลกากรก็ดำเนินการอย่างเข้มงวดมากสกัดตามด่านนะฮะซึ่งซึ่งวิธีการเข้ามาเนี่ยก็ก็ไม่ใช่จะจับง่ายๆก็คือเป็นกองทัพมดเข้ามาบ้างก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้บูรณาการดำเนินการอย่างอย่างจริงจังมากนะครับก็เป็นที่น่าชื่นชม ท่านนายกรัฐมนตรีท่านและท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านท่านประวิตรวงษ์สุวรรณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านก็เน้นย้ำว่าการทำงาน เรื่องพวกนี้จะต้องบูรณาการกันอย่างจริงจังแล้วก็นอกจากการปราบปรามแล้วเนี่ย เราได้มีการรณรงค์สร้างจิตสำนึกเป็นอย่างมากในช่วงที่ผ่านมาคือท่านผู้บริหารก็บอกว่าเออ ถ้าถ้าคนไม่รู้สึกเคารพสิทธิ์ของผู้อื่น
ค่ะ
แล้วก็ยังซื้อยังยังขายยังใช้ของปลอมกันอยู่เนี่ยจับเท่าไหร่ก็ไม่หมดทีนี้เราก็มีมาตรการอะไรต่างๆที่จะรณรงค์ด้วยครับ
ค่ะหลังจากที่รัฐบาลเอาจริงเอาจังขนาดนี้เนี่ยเราได้เห็นสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาในตลาดลดลงมากน้อยแค่ไหนคะท่าน
คือคือโดยโดยภาพเล่นในตลาดเนี่ยลดลงแต่ในตลาดที่ที่ที่เคยมีปัญหามากๆเนี่ยอย่างเช่น เอ็ม บี เค อย่างเช่นสระแก้วเนี่ยก็ได้รับรายงานว่าลดลงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ก็เป็นเป็นเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำต่อไปคือพยายามที่จะกดดันยังไงให้ ให้ให้ปริมาณไม่กลับมาขายกันอีกนะฮะซึ่งซึ่งก็ขอความร่วมมือทุกหน่วยราชการแล้วก็ประชาชนด้วย
ค่ะ แต่ว่าความกังวลมันย้ายไปอยู่จากตลาดที่เราเคยเห็นกันอยู่ แต่มันย้ายไปอยู่บนโลกออนไลน์ไปย้ายไปอยู่บนเว็บไซต์
ก็ ฮะก็ปรับเปลี่ยนไปตามการพัฒนาทางเทคโนโลยีนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีมาตรการที่จะมาแก้ไขปัญหาการละเมิดอินเทอร์เน็ตเคเบิลทีวีต่างๆก็มีการออกกฎหมายใหม่
ค่ะ
มีได้รับความร่วมมือจากหลายๆหน่วยงานเช่นกระทรวงดีอีดิจิทัลนะครับแล้วก็ทางกสทชก็ให้ความร่วมมือ
ค่ะ
ทางภาคเอกชนที่เป็นเป็นฝ่ายที่จะบริหารจัดการระบบ สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆเช่น Facebook อะไรอย่างเงี้ยเขาก็พยายามให้ความร่วมมือเพราะฉะนั้นก็จะมีการดำเนินการอย่างเข้มงวดแต่ว่า มันก็จะยากขึ้นกว่าของที่มีอยู่ทุกวันนี้แต่ว่าเราก็มีการมาตรการขยายผลก็คือว่า เมื่อเมื่อมีการดำเนินคดีแล้วเนี่ยผู้ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินคดีเนี่ยก็กรมสรรพากรก็จะตรวจสอบภาษีย้อนหลังท่าน
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านอาจจะ
อาจจะไม่ได้
จะต้องไม่ได้ทุกข์ร้อนแค่แค่แล้วก็มีเรามีกฎหมายของปปงเรื่องเรื่องฟอกเงินนะฮะก็มีท่านก็ได้มีการตรวจสอบทรัพย์สินและมีการยึดทรัพย์สินอันอันอันไม่สามารถที่จะอธิบายได้ว่ามาจากการละเมิดสัญญาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะได้ได้มายังไงถูกต้องด้วยกฎหมายหรือไม่ก็ก็มีการดำเนินการก็มีมาตรการทุกมาตรการตอนนี้เราก็เฝ้ารอผลว่าว่าทุกหน่วยงานก็จะเร่งดำเนินการต่อไปต่อเนื่องครับ
ประกอบการ ค่ะ ค่ะ ในประเทศเนี่ยเราได้เห็นการทำลายการปราบปรามอย่างชัดเจน แต่ว่าสินค้ายังคงทยอยเข้ามาเรื่อยๆ ตามแนวชายแดน เห็นบอกว่ามากกว่าถึง
ใช่
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอคะ
ครับคือคือตอนนี้เนี่ยของนำเข้าเนี่ยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็อันนี้เนี่ยสืบเนื่องจากผมคิดว่าความจริงจังของของหน่วยงานของของรัฐด้านการปราบปรามก็ทำให้แหล่งผลิตต่างๆเนี่ยมันตั้งยากขึ้นในประเทศก็มีการไปบุกทำลายโรงงานผลิตต่างๆเพราะตอนนี้เนี่ยอย่างแผ่นซีดีที่เคยที่เคยผลิตกันอย่างมากมายในเมืองไทยนี่โรงงานก็ปิดไปเยอะนะฮะตอนนี้ก็ด้วยเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปด้วยซีดีก็จะหายไปแล้วก็มีการดาวน์โหลดกันในในอินเทอร์เน็ตก็ก็มีการติดตามครับอย่างอย่างที่เรียนก็ขอความร่วมมือทุกฝ่ายรัฐบาลให้ความสำคัญมากแต่ว่าก็ยังเน้นย้ำว่าประชาชนให้ความร่วมมือนะครับไม่ซื้อไม่ขายไม่ใช่ของปลอม
ค่ะ ตามแนวชายแดนเรามีมาตรการป้องกันยังไงคะ ไม่ให้ไหลเข้ามา
ก็ก็คือ ก็คือศุลกากรเรามีการสืบเบาะแสมีอะไรต่างๆนะฮะก็ก็กั้นคือเอ่อ ทุกทุกด่านนะฮะเพราะว่ามันจะมีด่านที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการกรมศุลกากรก็ก็ได้ช่วยอย่างเต็มที่เอ่อก็มีการประสานงานแจ้งข่าวเบาะแสต่างๆที่ที่จะไปสกัดนะครับ
ค่ะ
ก็ก็เป็นภาระเหมือนกันเวลาไปยึดมาได้เยอะๆอย่างเงี้ยนะฮะก็ศุลกากรก็ไม่มีที่เก็บก็บอกเออ ช่วยกันมาทำลายเพราะว่ามันก็จะเป็นต้นทุนของหน่วยราชการที่จะต้องเก็บรักษาของพวกนี้ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเดี๋ยวก็จะหลุดรั่วไปก็จะก็จะไม่ดีครับ
ค่ะ เห็นว่าตอนนี้นี่มีการตั้งคณะคณะอนุกรรมการปราบปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญารวมไปถึงการปรับแก้กฎหมายต่างๆช่วยให้มีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนคะสำหรับการแก้ไขปัญหานี้ค่ะ
ครับ ครับคือคือการตั้งอนุกรรมการที่ได้ได้เรียนเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมาเป็นประธานนะฮะก็เป็นครั้งแรกที่ที่ที่จะได้มีการบูรณาการอย่างอย่างจริงจังและเป็นรูปธรรมจากหน่วยงานทั้ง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 ด้านพลเรือนและตำรวจทหารมีทหารมีทหารเรือมีหลายๆท่าน มากแล้วก็ คือมีกรมประชาสัมพันธ์มีครบวงจรนะฮะแล้วก็ทางกรมน ก็ก็ได้รับมอบหมายให้เป็นแกนกลางในการบูรณาการการดำเนินการก็ก็ทำให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับอย่างอย่างที่เห็นอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ เอกชนเองก็ให้ความเชื่อมั่นแล้วบอกว่าเป็นสัญญาณที่ดี
เอกชนก็ให้ความเชื่อมั่น ถ้าเป็นสัญญาณที่ดีก็ต่อไปก็เนี่ยผู้ประกอบการการค้านักการค้านักลงทุนทั้งชาวไทยและต่างประเทศจะมาประกอบธุรกิจจะมาลงทุนในประเทศไทยก็จะได้มีความมั่นใจว่าสิ่งของที่เขานำมาผลิตและนำมาขายในประเทศไทยจะไม่ถูกลอกเลียนแล้วก็จะทำให้เขาเสียหายนะครับก็ก็เป็นแนวทางการค้าที่ผู้ประกอบการไทยจำเป็นจะต้องพัฒนาคือการค้าภายใต้กฎระเบียบที่ถูกต้องและชอบธรรมภายใต้มาตรฐานระหว่างประเทศครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องจับตาอีกครั้งหนึ่งก็คือเรื่องของการพิจารณาของสหรัฐเกี่ยวกับการที่จะปลดประเทศไทยออกจากเป็นประเทศที่ถูกจับตามองพิเศษ หรือว่า พี ดับเบิลยู แอล ตรงนี้เนี่ยในส่วนของกรมทรัพย์สินทางปัญญาเราคาดหวังยังไงบ้างคะ
คืออันนี้เนี่ยก็เป็นมาตรการที่สหรัฐดำเนินการอยู่ทุกปีนะฮะ
ค่ะ
ความคาดหวังก็คืออย่างปีนี้เนี่ยมาเห็นได้ชัดมากว่าอย่างอย่างที่กลับเรียนก็คือว่าทุกหน่วยงานมีการบูรณาการอย่างจริงจังมีผลการดำเนินการเราก็คาดหวังว่า ผลการดำเนินการจะจะจะให้ผลที่ดีขึ้นนะฮะเรารัฐบาลก็ก็ก็คงจะต้องการกำลังใจจากจากทางนอกประเทศซึ่งตอนนี้เนี่ยสัญญาณที่ค่อนข้างจะชัดเจนจากภาคเอกชนสหรัฐบางกลุ่มอย่างสาขาที่เป็นเจ้าของงานลิขสิทธิ์ของต่างประเทศด้านซอฟต์แวร์ก็ส่งสัญญาณไปทาง สำนักงานผู้แทนการค้าสหรัฐว่ามีความพึงพอใจมากกว่าเดิมมากโดยเสนอให้ปรับสถานะให้เราจะอยู่ในบัญชีที่ดีขึ้นคือ ดับเบิลยู แอล ซึ่งซึ่งเดิม กลุ่มเหล่านี้เนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มที่ที่ค่อนข้างที่จะมีบทบาทในในในทางเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยก็ก็ไม่ได้เสนอให้เราเป็น อยู่สถานะที่ดีขึ้นนะฮะก็ก็อยากจะให้แย่ลงหรือหรือเท่าเดิมนะครับก็ปีนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีคราวนี้ก็ก็เราพยายามส่งสัญญาณเราก็ทำรายงานต่างๆนำเสนอข้อมูลให้ให้สาธารณชนแล้วก็ให้รัฐบาลสหรัฐได้ทราบว่ารัฐบาลไทยมีความจริงจังขนาดไหนแล้วก็มีผลงานที่จะได้เห็นวันนี้ท่านทูตสหรัฐก็ก็ก็ได้เดินทางมามามาเป็นสักขีพยานการทำลายของกลางด้วยตนเองนะฮะก็ก็ก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าเมษายนนี้ผลออกมาบอกว่าไทยหลุดจาก พี ดับเบิลยู แอล มันจะส่งผลดีกับประเทศไทยกับเศรษฐกิจไทยยังไงคะท่าน
ในเรื่องก็จะส่งผลดีในเชิงภาพลักษณ์นะครับก็จะเป็นการ ยอมรับของต่างประเทศว่าว่าถ้านักลงทุนจะมาลงทุนเนี่ยสหรัฐก็ยอมรับแล้วล่ะว่าว่าไทยแลนด์เนี่ยประเทศไทยมีมาตรฐานการคุ้มครองทรัพย์สินปัญญาปลอดภัยเพียงพอเนื่องจากทรัพย์สินปัญญาเนี่ยจะเป็นพื้นฐานสำคัญในการลงทุนนะฮะก็คือเดี๋ยวนี้การค้าขายแข่งขันนี่ก็แข่งขันด้วยทรัพย์สินปัญญาถ้าเผื่อของมันถูกปลอมซะแล้วเนี่ยความจูงใจที่จะมาลงทุนเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงก็แต่ถึงอย่างไรก็ตามรัฐบาลก็จะดำเนินการต่อไปอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะออกมาอย่างไรนะครับก็เป็นนโยบายสำคัญของไทยเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะก็ชัดเจนนะคะว่าการแก้ไขปัญหาการละเมิดสินค้าต่างๆที่เป็นทรัพย์สินทางปัญญานั้นจะทำให้เศรษฐกิจของประเทศดีขึ้นทั้งในเชิงของภาพลักษณ์เองแล้วก็เรื่องของเงินตราที่หมุนเวียนอยู่ในประเทศนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญามากค่ะที่มาร่วมรายการในวันนี้ขอบพระคุณค่ะและทั้งหมดนี้ค่ะก็คือเดินหน้าประเทศไทยในวันนี้นะคะดิฉันชมพูนุช ภัทรกจีพร้อมกับท่านอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
พระองค์สถิต